Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
กูไม่รักมันแล้วเนี่ย ไอเดนช่วยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวกำลังดู
Too weak, Aiden.
ออนแอร์เธอออนแอร์เกินไปไอเดน มี save มี save
Find someone else.
ไม่มีพลังแล้ว
Get help.
ไปหาความช่วยเหลือ ไรอันแหละคนสุดท้ายที่เราจะเรียกมันได้
Hurry.
ไม่ก็ตาโคอ่ะสองคนอ่ะตอนนี้ที่เหลือสองคนอ่ะที่ขอความช่วยเหลือได้
ในห้องเขียวนะ
บายครับ
เดี๋ยวมันหมุนอ่ะ
เออในห้องห้องนั้นแหละเออ
Where's the rest of your team?
Vince and Nick?
ทีมอยู่ไหนวิ่งกันเน็กเหรอ
They have three months leave. They're on a beach on some exotic island, no doubt.
หลาย เดือน เขาก็ไปที่
Lucky bastards.
นู่นน่ะอะไรเงี้ยโอ้โชคดีเนาะอะไรเงี้ยไปที่เกาะหาดสวรรค์
Hey, I've got a couple of emails I need to send.
ก็ได้ อีเมลมา
You mind if I do that
ต้องส่ง ขอส่งได้ไหม
before we crack the bottle?
No problem.
ก่อนเราดื่มกันอ่ะเอาสิเสื้อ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 
มึงก็เล่นเป็นไอเดนมาหลายรอบมึงก็รู้เนี่ยว่าอะไรมีผลมา
อะไรขึ้น
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ
อื้อไม่ให้ใช้
กุ้งแก้วหลอดฟงหลอดไฟมึงใช้หมด
นั่นไง อืมล้ม มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เมื่อกี้ตัดละ
โทรศัพท์ไม่ต้องใช้ ที โอ ที ฮะ
Cole here.
โทรครับ
Hello?
ฮัลโหล โทรผิดแล้วครับ
Hello?
ฮัลโหลที่ที่ไหนครับ <laughs> กาแฟ หมุนหน่อย เร็วสิครับ
เมื่อกี้มันเร็วนะ
ใช่ไง อ้อมอ้อม อ้อมไปด้านหลังมา
You keep entities in this lab?
Good God, no. They're all trapped behind the containment field.
อ่าฮะ อ้อมไม่เจอ
Aiden?
ไอเดนอืม
Is that you, Aiden?
นั่นนายหรือเปล่าไอเดน
This is a joke, it's not funny.
ไม่ตลกนะอืม
Why would Aiden be here
ไอเดนจะไม่ที่ทำไมอ่ะ
without Jody?
โดยที่ไม่มีโจดี้ พังพัง
What is it, Aiden? Where's Jody?
อะไรไอเดนโจดี้อยู่ไหนอ่ะ
Lead us to Jody, Aiden.
พาเราไป สิ
Show us the way.
อ๋อต้องต้องตีตีตีไปเรื่อยไงนะให้มันเดินตาม
ใช่ แล้วค่อยๆตี
ให้มันเห็นใช่ไหม กาแฟครับช่วยด้วยครับ
Right. Now where?
ไงต่ออ่า
This way.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าไป ไปครับกาแฟครับกูปล่อยจอยแล้วกูสบายกูแล้ว
สบายแล้วฮะสบายอุลา
สบายแล้วหน้าที่มันแล้วไม่ใช่หน้าที่กูแล้วตอนนี้
ไปสกไกล
มันจะเห็นไหม
Over there.
เออเห็นเว้ยดีเนาะ
ไมามันก็ยังไกลอยู่เก้าอี้ตัวนั้น
อ๋อ อืมติง
Okay, I get it.
เข้าใจแล้วอืม เข้าลิฟต์
พลังแม่งน้อยจริงๆเลยเว้ยขนาดเปิดประตูยังยาก
ได้แค่ได้แค่เนี้ยได้แค่เนี้ย อืม
อ่าแล้วโคอะ
เดินตามมาอยู่เพียงแค่ตัวตัวแกดำไปหน่อยเท่านั้นเอง
ตามมันอยู่เดินตามมาแหละ โอ้ <laughs> ดำไปนิดนึง อ่ะ เข้าไป
You want us to take the elevator? Is that it?
ไอ้เคยลิฟต์เหรอแค่นั้นเหรออืม ชั้นไหนชั้นสี่ ชั้นสี่ชั้นสี่ลงไปลงไป อืมนี่ก็ ยามก็แม่งนั่งยามจ่าเฉยอีกแล้ว หน้าที่อย่างเดียวของยามคือการหลับ อืม ไป กล้อง
อันนี้กริ่ง
ใช่กลิ่ง อ่ะ
อย่าเช่นนะ
มันจะดังแล้วยามจะเตือนใช่ไหม
อันนี้อะไร
อะอะไรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะกระจก
Shit, a guard. Leave it to me.
นาชินเอง
Can I help you?
มาช่วยไหมครับ
Cole Freeman, I have level three authorization.
โคฟิแมนครับอยู่จากเลเวลสามครับเอ่อนี่คนนี้มากับฉันนะครับอืม
He's with me. Hmm.
I'm sorry, Mister Freeman.
อืมโทษครับคุณฟรีแมน
You do not have the correct authorization for this level.
คุณ ไม่มีสิทธิ์จะเข้า ที่ชุดที่เขตนี้นะครับอืม
Maybe you could make an exception. I just want to show him.
บางทีคุณควรจะ
Sorry, sir.
อ่าโชว์แล้วหน่อย
This area is level four classified.
โทษครับนี่
You do not have the right credentials.
นี่ที่นี่ เป็นเลเวลสี่ครับเป็นที่ลับไม่มีสิทธิ์เข้าครับผม อืม ไม่เข้าใจเหรอกูเพื่อนตุ้มนะเว้ย ไปก็ได้
You gotta get us past him, Aiden.
ต้องผ่านเขาให้ได้ อารามเหรอ อ๋อโทรศัพท์ ตืด
Desk forty-two, hello.
อ่าเดี๋ยวโต๊ะสี่สิบสองครับพอดีฮัลโหล
Hello? Hello?
อืมกูเขียนให้เลยอ่ะ ขออีกรอบ อืออิช
He's done it.
ทำแล้วร้อย ไป มึงก็เข้าใจเนอะ
I think you made a mistake.
เออ
Could you check again, please?
คิดว่าคุณช่วยเช็คอีกทีได้ ไหมเนี่ยแบบว่าโค
Cole Freeman, Ryan Clayton?
แมนกับไลอันเคตันเนี่ยมันแบบมันต้องมีอะอะไรเงี้ยเพื่อนตุ้มมันไม่เพื่อนตุ้ม <laughs> อืม เฮ้ยเพื่อนตุ้มมีจริงด้วยอ่ะ
I'm
เออโทษที ครับอืม
sorry, you are on the list.
คุณอยู่ใน list แล้วไม่โอเคครับเพราะต้นจริงครับแหมเพื่อน
My apologies. Uh,
ตุ้มก็ใช้ได้นะเนี่ย
come on through. Thank you.
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไป
Hurry, Aiden.
เอาเลยไอเดน
Take us to Jody.
พาเราไปหาโจดี้เร็ว ไป หน้าที่มึงแล้วกาแฟเร็ว
มึงล้วนๆเลยกาแฟ
มึงล้วนๆเลยช่วงเนี้ย เริ่มพลามัวตอนนี้ตามึงเริ่มพลามัวแล้ว อืมขวาตอนนั้นแหละ
ไฟเฟยแม่งไม่ทำลายเหี้ยทำลายแต่กระจก
ยังไงต่อ มันชัดชัดเจนสุดได้ยินเสียงด้วยใช่ไหม เออ ไหนต่อห้องกูอยู่ไหนเนี่ย
ทางนี้เนี่ย
ไกลไป มันจะเห็นไหมเนี่ยมันเดินอยู่ไหนละกระจกนี้ก่อนเออ
Something moved.
อยากอยู่ตรงนั้น เดินมาละ จะเห็นกูไหมเนี่ย จะเลยแล้วเนี่ย <laughs> จะจะเลยละ อือ ทางนั้น นี่ถึงแล้วเย้ ตุ้ง เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเว้ย เอา
ชิบหายแล้วครับไป อ๋อเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่จอดี้อยู่นี่เหรอ
Jody's here?
เห็นอยู่เห็นอยู่ไอ้มันว่าแม่งไม่เห็นแล้วมันจะพลาดไปเลยอะไรเงี้ยเออ โอ้ย
Jody.
โจดี้ มาออกไปจากที่นี่ เออเออ
โอ้ดูเป๋ากระเป๋าเงินด้วย
เป๋าเงินดูห้าแสนใหญ่ห้าแสนกู
ห้าแสน
What? Why? Why would he do that?
พี เอสพี
เขาเขา
พี เอส Vita Play สาม Play สี่ครบเลยอะ
เขาบ้าไปแล้วเขาต้องการครอบครัวเขากลับเขาจะเปิดเขาจะปิดปิดระบบอะไรเงี้ยเขาหยุดเขา อู้ระเบิด ไม่ทันแล้วจังหวะนี้บึ้มแล้วครับ อ่า
The containment field.
คอมเมนต์ฟิล
Oh, Christ, he's done it.
มีสว่านฮะได้ไงเนี่ยออกไปที่เร็ว
You need help?
เอาช่วยไหมไม่ต้องหนูโอเค ไป วิ่ง เลี้ยวสิครับมุมกล้องไม่เลี้ยวให้กูเลย เออ ไปที่แล้วเร็ว อู้มาอีกแล้ว ไอ้ยามมึงถือปืน <laughs> จะยิงหัวกูละ สิงไปเรื่อยช่วงนี้แม่งสิงไปเรื่อย ลิฟลิฟลิฟค่ะลิฟโอเคค่ะ
It might still be a chance to reactivate the field.
เราต้องมี มีโอกาสจะปิด
It isn't already too late.
เออ ก่อนที่มันจะช้าเกินไป ไปชั้นชั้นลบหนึ่ง ไปแล้ว อือ ระวังอย่าขวางกู หลบอย่าขวางกูอย่าอีกวิ่งชนไปมัวละ แม่งมาแกมา <laughs> เดินไปแกโดนโดนดูดไปแก อย่าขวางกู โจดี้ หยุดมัน ดาวกินบ้าไปแล้ว เอาจะพาปีศาจออกมา
ขาดเหี้ยเลยดิ
I ought to kill you, McGrath.
ฉันจะฆ่าคุณด้วย แม็กการ์ดอืม
But the last thing the Infraworld needs is a son of a bitch like you.
อืม สิ่งเดียวที่โลกต้องการ
Get out of my way.
คุณจะคุณออกไปจากฉันซะอืมอย่า
Clayton! Get me out of here immediately, Clayton!
เคตันออกมาจากที่เดียว นี้เคตัน
Agent Clayton, that's an order!
คำสั่งคำสั่งพ่องดีคำสั่งพ่องดี
Consider that my resignation.
นี่แหละอะไรนะ
You're all gonna die here.
แกต้องตายที่นั่น ต่อยกูโอ้ย
Die!
เรียดเรียบร้อยเลยมึงก็ตายมึงอะตายคนแรกอะไม่ต้องห่วง ไหนต่อครับ เข้าไปนู่นเลยเหรอ โอ้โหนี่กูลำบากกูมากเลยเนี่ย โอ้โห
ไปหาตะโค
เอ้ากูสาห์เดินตั้งไกล เฮ้ย เอา
It's not working.
ไม่ได้ ผล
I can't stop the condenser or reactivate the field.
หยุดคอนเดน เซอร์หรือ
There's nothing we can do.
แก้ฟิลไม่ได้อะไรเงี้ ย
Let's get out of here while we still can.
แต่นี่ดีกว่า
Wait.
เดี๋ยว
There's one more thing I can try.
มีอย่างหนึ่งที่ฉันทำได้ อะไรครับ ทำอะไรเฮีย
วิ่งชนเข้าไป
ไหนอะ
Hurry! We're out of time!
ไหนอะ
ขวา
อ๋อ ก็ไม่ไม่บอกอะไร มุมก็ก็ไม่หันให้กู หันก็หันช้าตัวละครแม่งก็เดินนั่นแหละ เออ วิ่งหน่อย
กดโทรศัพท์เหรอไม่ใช่
What are you doing?
ทำไรอะ
Deploy the containment.
แปลงร่างไอ้มดแดง
แปลงร่างไอ้มดแดง
Be long enough to reach the condenser and trigger the manual self-destruct.
เข็มขัดมาแล้ว ต้องให้คอนเดนเซอร์มัน ใช้ระบบ manual ให้มันระเบิดตัวเอง
Might be our only chance to close the rift.
โอ้โห
It's a long shot.
เท่กันไหมเนี่ย
It's the best I got.
เนี่ยที่ฉันทำได้
Come on, you're talking crazy, Cole. We need to get out of here. Let the military clean up their own fucking mess.
บ้านายเคโอน่าจะออก ไปที่ไม่สำเร็จนะอืมเวงไม่ต้องห่วง
Jody, no.
จะแปลงร่างบ้างเจ้าดียาโคพูดถูก
Cole's right. It's our only chance.
เป็นทางเดียวของเรา
กูเอาด้วย
อืม
Right?
ถ้าถ้าถ้าจบแล้วมันไม่ตายมันบอกรักกูจะรักมันนะโอเค
Always figured I'd die a hero.
<laughs> มีบอก
เอ๊ะไม่รู้เว้ยเพราะว่าตอนรอบนั้นกูไม่ได้ปฏิเสธรักมันตอนที่อยู่ริมทะเลชายหาด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ริมทะเลน้ำแข็ง
เออนั่นแหละ
ใช้หาที่ไหน
ชายหาดน้ำแข็งทะเลแหละอะ
ชายหาดน้ำแข็ง ถ้าหากว่าเล่นถ้าเกิดรอบนี้แล้วเรารอดมาได้เสร็จแล้วมันยังไม่ตายนะถ้ามันถามว่ารักมันนะกูจะรับรักมันนะโอเค ยอมแล้วมึงมึงถามกูสามทีกู ยอมอะไรเงี้ย
Blast site is at the center of the dome.
ต้องเอาผู้ชาย ตื้อๆหน่อยอะไรเงี้ย
No one's ever been before, so there's no telling what we'll find.
อ๋อต้องเล่นตัวเยอะ
ต้องเล่นตัวเยอะๆ อะไรเงี้ย
How much time do we have after we've activated the self-destruct?
The system was designed to be activated permanently.
นึกถึงอันนั้นไงเรื่องอามากามีไงไอ้พระเอกตอนตอนรุ่นตอนเจอ ตอนตอนรุ่นพี่อะต้องต้องขอต้องทะต้องบอกรักบ่อยๆเดี๋ยวแม่งติดเอง
The explosion will be practically instantaneous.
ๆโอ้
ไม่ใช่เรื่องเลย
ไม่ได้แปลแล้วอืมเราอาจจะไม่ได้กลับมานะอืม
จะ spoil นิดนึงว่าอ่าถ้าเกิดตัดให้เลือกตัดสินใจซ้ายตายขวารอด
อีกแล้วอ่ะ กูอยากตาย everything went bad นะโอเค
ทำไมถ้ามึงถ้ามึงอยากตายทำไมมึงไม่เชือดเชือดมือตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นวะ
เพลงของลุงมันตราตรึงในหัวใจไง
<laughs>
อะไรนะซ้ายตายขวารอดใช่ไหม
อืม
Condenser zone is on the other side of that door.
แต่มันก็ไม่เชิงอ่ะ
We've got company.
ไม่รู้อ่ะกูจะตาย
They haven't seen us yet.
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงรอด เหรอ
It's our only chance.
ถ้าตายมันคือมันจบแบบเดียวแต่ถ้าเกิดรอดมีให้จบอีกสี่แบบ
อ๋อ งั้นก็ต้องรอดแล้วล่ะจังหวะนี้
เอา
จะได้เห็นได้ครบไงแบบมันคุ้มคุ้มค่าอันนี้อะไรให้ไอเดนไปฆ่าเหรอ
Aiden, don't attract attention or we're dead.
Attention แถวนู้น อ่ะเดี๋ยวดีครับพี่ Attention ครับ ไม่ถึง บินขึ้นหน่อยพี่สูงสูงหน่อย หันกลับมามีอะไรไหม กูต้องไปอีกใช่ไหมเนี่ย
มันให้ มันให้ไปทำอะไรวะ
มันต้องให้ attention ไงต้องการอะไรนะให้มันไปทางนู้น
เป็นความสนใจเปล่า
เออเป็นความสนใจอ่ะตรงไหนแค่นั้นแหละ หาไม่เจอ
บินก็สูง ไอ้กาแฟแม่งโลกบิน
<laughs>
มัน มึงมีปัญหาการขับเคลื่อนวิญญาณไหมเนี่ย
ไม่ปุ่มแปลกๆ
หรือว่าสมองซ้ายขวามึงไม่เท่ากัน
ไม่สมมติว่าจึ๊บอ่ะกูมองพื้นอย่างนี้พอกูปุ๊บมันไปอย่างนี้
ก็ถูกไงก็ก็ขึ้นงี้ไงก็ขึ้นงี้ไง
มันไม่ได้บินขึ้น
ขึ้นตามแนวตามแนวที่มึงมองอ่ะ
ไม่กูกูอยากให้มันมันวายบวกบวกมากกว่า
ก็ก็ก็ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติใหม่สิ
เออ
เออ
แล้วนี่เสียเวลาเนี่ย
รู้ รู้แต่แต่กูอยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าคือ
แต่มันเป็นไม่ได้
วายบวกบวกไง
เนี่ยมึงมึงพยายามไปสมัครเข้าบริษัทที่มันทำ
พวกน่ารำคาญ
Heavy Rain ให้ได้ เออไป
ยิงไปก่อนแล้วกัน อ่ะ มาใกล้ๆหน้ากูเลย
Joe, don't get too close to that.
ใกล้ๆมันนะโจดี้ ส่งไอเดนไป
Let's go!
ไปกันเลย เอา นั้นยังเรียบร้อยยัง จะได้
ต้องทำไงเหรอวะ
จะได้ไปสักที
อืม
มึงเล่นแทนมาเถอะบอกตรงวินสงสาร
เปล่ากูก็ลืมเหมือนกัน
เอ้า
เอามาลองให้กูหาไหมล่ะเฮ้ยช่างเหอะให้กาแฟเล่น
โอ้ จะเจอไหมเนี่ย
ถ้ากูคิวได้กูกูไล่คิวยับไปแล้วเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
แล้วยังไงอะทีนี้
ในสมองต้องแบบเอาความรุนแรงออกกาแฟต้องมีความ
ไม่
อ่อนน้อมถ่อมตนวิคิดวิเคราะห์
ไม่
เออเร็วๆ
ไม่เอา
มึงดูเลยไอไอไอช็อปไม่เสียซิงเนี่ยเพราะมึงเลยนะเว้ย
สิ ไม่เสียสิ่งเออ อดเสียสิ่งเลยเนี่ย แต่ก็ดีแล้วเพราะกูไม่รักมัน
อืม
<laughs>
อืม
เอาไง
อืม
มึงจะเจอไหมเนี่ยกูไปต่อไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือไปได้แล้ว
แล้วไปอะ
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใส่ชุดแล้วชุดเมฟ
ไม่ ดูดูดู ดู
เออเฮียนี่ไม่ได้ใส่
สม มีอะไรอีกไหมอะ เข้าไป มันต้องมีถ้าอยากให้กดได้ดิ
อืม
ได้ได้ได้ถึงมาทำไมจริงไหม
มาเลย
ไปเลยมั้งมันกำลังกินอยู่มั้งงั้นไปเลย
ลังแดก
แวบ อือหืออ้าวไอเดน
อันนี้น่าจะมีใช่ไหม
ใช่ ไม่น่าวิ่งผ่านไปได้แล้วอ่ะนี่ไง ไม่ใช่อ่ะ สำรวจหน่อยกาแฟสำรวจหน่อยนี่นี่หน่อย
นี่หน่อยอ่ะนี่หน่อย
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย ตอนนี้กูลำบากมากเลยอ่ะจะไปไกลสิพี่ไปไกลไปก่อน นี่ไงซ้ายนี่ป่ะกลับหลังหันไปดิตู้ตู้ข้างหลังป่ะ ไม่ใช่
ว่าเดี๋ยวนะ
ไม่กูทำอะไรวะเนี่ย วิ่งไปเลยก็ได้มั้ง
มันก็มันมันสนใจกูอยู่
อ๋อ
เพราะว่าล่อล่อมาอยู่เนี่ย
อ่าฮะไปงั้นเดี๋ยวกูวิ่งวิ่งเลยแล้วกัน
โอเค
สไลด์
โอเคมีตัวนี้
อาสองอาสองอาสอง
ไม่เห็น กูไม่เห็นน่ะปัญหาแค่นั้นแหละ
เอาหนึ่งโอ้โห เนียนนะคะ
ไม่เห็นน่ะมันแทบจะไม่เห็นน่ะมุมกล้องแทบจะแบบในนั้นมากเลยอ่ะ
เนียนนะคะ
เนียนมาก มุมกล้องมันแทบจะแบบว่าติดอันนั้นเลยอ่ะ วิ่ง
เฮ้ยเอ็กซ์เว้ย
ไม่เห็น ไม่ลุงโคยาเรียบร้อย ลาก่อนลุงโค
Tony! They're coming!
มาแล้ว
ใส่ทีแม่ง
ไปละ
โดนทีเดียวตายเลยไอ้โดนทีเดียวจำกัด
เอาที่กูเดินเหรอเนี่ย โอเคไม่ช่วยก็ได้ ลาก่อนลุงโค
We gotta get out of here.
ลุงโค
สักพักเปิดประตูมากูยังไม่ตาย
กูยังไป
ลุงโคแบบแปลงชุดไอ้มดแดงมาแล้ว
เนี่ย
<laughs> เก็บหมดแล้วลุงโคบอกอะไรเงี้ยหมูหมู มันเป็นพลังที่ได้จากควินซี่ของลุงเองอะไร
ไม่เปิดเปิดมาอีกทีลุงโคแม่งผมขาวดาบสปาร์ต้าไม่รู้มาไง
เท่เกินนะต้องเป็นแบบประมาณว่าได้ต้องเป็นได้พลังจากควินซี่มีพลังของอะไรนะ
คงไม่ได้ ไม่ ลุงโคโกนหัวมาถือดาบดาบโซ่อีก
มันดำไป มันดำไป ไม่เกี่ยวละ
ลุงโคใส่แว่นดำ
ใส่แว่นดำ แล้วมันผิดตรงไหนใส่แว่นดำเนี่ย
ไม่นะ
เบรกไงเบรก
เบรก
อ๋อเออใช่
เออว่ะ
ใช่นั้นได้ได้อยู่ พอได้พอได้พอได้
เป็นคนดับลำลำบากเนาะ
ลำบากเนาะไม่ค่อยมีฮีโร่เป็นคนดำเท่าไหร่
เออตายง่ายด้วย
ตายง่ายด้วย ไปสังเกตได้เลยครับไอ้หนังผีอะไรอะคนดำตายคนแรก
Let's finish this.
จัดการมันดีกว่า ก็ต้องไปนี่จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห อลังการไปไหม ฮะ
อืม
อลังการเวอร์ โอ้โหมันเดินฝ่า เข้าประตูมิติ
ไอ้ตรงนี้มีอะไรวะเดี๋ยวจะมีนะให้กดเยอะแยะเยอะแยะหลากหลายหลบก็มีมั้งเออ
น่ารำน่ารำคาญว่ะ
พยายามดูดูให้ดีๆกัน
น่ารำคาญมากเลยอะ ปกติขี้เกียจกดจะตายห่านอยู่แล้วต้องมากดงี้อีก
อืม
ต้องห่วงตัว capture จะค้างไม่ค้างอย่างเนี่ย กูห่วงมากเลยคือคือน้องๆคือแบบพี่เปิดมานานนะพี่เล่นเล่นนานมากตอนนี้ก็เลยแบบว่ามันเลยมีค้างบ้างอะไรอย่างงี้นะ
เสียวมันช้า
ใช่ เล่นมาหลายชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ย
กูฟังไม่ได้ออกรถเพราะงั้นดูดูกันไปดิ
อ่ะฮะ ได้ยินไหม อย่าฟังมันเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้วิญญาณก็กำลังเซ็งอยู่อะไรเงี้ย
กำลังเดินช้อปปิ้ง
ส สแตมเซเว่นก็ไม่ได้กิน
เลยเปื่อย
กินสแตมเซเว่นเลยเหรอ
แรก
ไม่ได้แลก โอ้ยเดินนานเหลือเกิน มันล้อมเราหมดแล้วฉันรู้ โอ้ยจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันไกลเหลือเกิน จะเดินแต่แต่แล่นก็ไม่ได้นะเดี๋ยวแม่งทาย จะถึงไหมเนี่ย ไกลซะเหลือเกิน
เดียวอีกนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวตรงไหนวะอีกนิดเดียวเมื่อห้านาทีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
อย่าให้อย่าให้เจอศพอย่าให้เจอวิญญาณแม่ตัวเองแล้วกัน นั่นไงกูว่าแล้วพูดเมื่อกี้เลยอ่ะ
เจอ ตายยาก
ไม่ อ้าวนั่นไง บ่นๆอยู่เมื่อกี้แม่งไม่เจอเลยอ่ะ
ต่อไปเจอใครวะ
ทำไมทำไมกูไม่แบบเจอโคเจออะไรเงี้ยทำไมกูไม่แบบทองซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ถูกกี่บ้างวะ
ไม่เจอยายยายไหนวะ
ยายไหน
ไปตาย
ยังไม่ตายเนี่ยตายแล้วเหรอเออตายแล้วเออใช่ตายแล้ว
ตายแล้ว แต่พวกไม่มันไม่มาหรอก
เขาไม่มาหรอกไม่มีความจำเป็นยายแกไปสงบสุขแล้วไปฟินแล้ว
แกฟินแล้วอะ
สงบสุขแล้ว ใครอ่ะ ออยลุง หาเขาไม่เจอ เรียกเขาแต่เขาไม่มา
อะไรเนี่ย
อ่า
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะตาม ดูสิเนธาน วิญญาณหลงทางเหมือนกับเธอ เสียทุกอย่างเพราะว่าเธอพยายามไม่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 ยอมเจอความจริง จะคิดถึงเขาคิดถึงเขานะโว้ย อ่าเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี
สามเหลี่ยม
จะมีโอกาสที่จะหยุดมัน ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เฮเลนกับลอร่าต้องการ อืมนิ่งเลย จะฟังบทเพลงกูไหม
มึงร้อยกูเยอะแล้ว
<laughs> บทเพลงมึงอะ
ซึ้งนิดนึง
สิบหกปีแห่งความหวัง
สิบห้าไหมอ่ะ
พวกกูจะแปลเอา พอใจ บายบายพี่ แปลว่าเพลงกูมันไม่พอใช่ไหม
มันซึ้งตราตรึง
อืม โอ้ที่รักเจอสักทีคิดถึงจังเลย
มองในมุมหนึ่งคือไอ้นี่มันก็ยอมตายเพื่อให้เจอลูกเมียเออ
คิดถึงมาก เพื่อให้เจอเออแต่ปัญหาคือมึงจะเปิดทำไม มึงยิงแต่แรกแล้วก็จบแล้ว
ไปปิดก่อนไป
เออ
มึงมึงกลับเข้าล่างไปปิดก่อนได้ไหม
หัวโหลนหัวโกรนอยู่แล้วเนี่ย
เธอเป็นคนเดียวที่จะปิดมันได้ ทำเพื่อฉันนะมึงเป็นคนเปิดนะกูต้องปิดเลยนะ
กูทำ
มึงคืออะไรของมึง
โยนความรับผิดชอบจะซะ
เออ
กู
หน้าพี่
อะไรของมึง
ดูหน้ากูอยากทำมาก
หน้าพี่ยิ่งใหญ่มาความรับผิดชอบที่ไม่จำ
เออ กูจะได้กลับบ้านอยู่แล้วความรับผิดชอบใหญ่ยิ่งเลยเนี่ย
ความรับผิดชอบที่ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยเนี่ยไม่ใหญ่ยิ่งเลยปล่อยช่างแม่งเหอะทำให้กูเหนื่อยไปกันต่อ โอ้ยไม่น่าเลยแม่ง มึงเป็นคนเปิดกูต้องคนปิดให้มึงอีกเห็นไหมอีตอนเปิดแม่งเปิดโคตรง่ายตอนปิดปิดโคตรยากเลยอะลำบากกูจริงๆมาละ อ๋อ ฝุ่นเยอะเหลือเกินอืม จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยฮะ อะ
ไก่อึบละอึบละอึบอึบ
เมื่อไหร่ก็ไม่นานใช่ไหม เจอกันละ
ดำดำ
เจอแกลนเจอแกนเฮ้อโอ้โหหลบ มีบอสอีกแล้วเหรอ เฮ้อ ดูไว้นะพี่ถ้าเจอค้างแหนกูแบบเผลอหันหน้าไปดูเกือบไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปข้างหน้าเออนั่นแหละ กูเกือบกดซ้ายแล้วเมื่อกี้
ง่ายๆหลบอย่างเดียวมันมันสวนไม่ได้วิญญาณ
เออมัน เข้าใจว่าหลบอย่างเดียวก็เลยรู้ว่าต้องทางไหนไง เพราะว่าเกมมันไม่มันไม่เปลี่ยนกฎไงเราเราเลยเข้าใจได้ว่าต้องทำยังไง มันเหมือนไอ้ตอนสู้กันด้วยมีดอ่ะมันเปลี่ยนกฎอยู่ที่จะให้กูกันจะให้กูหลบไม่จะเอาไงกันแน่ จับมือไว้พวกเราโอ้โห นึกถึงเรื่องอะไรวะ
นั่น
ไอ้พวกปีศาจ อ่ะ
อ้าวเจ๊ง
ถอดอ้าวเข็มขัดเจ๊ง
ไฟตันน้ำมันช็อตไม่ใช่น้ำมันไดเกียว
น้ำมันช็อต น้ำมันในเกียว คอนเทนเมนต์ของฉันใช้ไม่ได้อะไรก็เช็คไม่ได้เช็คแล้วเหรอ บอกแล้วไงมันใช้ไม่ได้ บ้าเอ้ย ต้องคิดบางอย่าง เอานี่ใช่ไหมนานเทียวเข็มขัดให้
รอ
รอมาก เอานี่ ทำไรอ่ะ เธอมีโอกาสที่จัดการที่จะปิดมัน ไม่แต่จะถูกกิน เอาเข็มขัดไปแล้วทำลายพวกนี้ซะ อ่าหล่อขั้นสุดท้าย
เอาไปแปลงร่าง
เอาไปแปลงร่างซะ
นี่คือการแปลงร่างสุดท้าย
ขั้นสุดท้าย
และดูแล้วมึงจะไม่รอด
อืม กูบอกแล้ว อืมมีก่อนจากขอบคุณค่ะ ไปนี่ซะก่อนที่จะเปลี่ยนใจ
กำลังมา
อ่าฮะ อ่าฮะ ลาก่อนเพื่อนเอ้ย กูบอกไว้แล้วถ้ามึงรอดถ้าถ้ามึงรอด
ถ้ามึงรอดนะ
ถ้ามึงรอดกูจะรักมึง
อลัว
ถ้ามึงรอดกูจะรักมึงแต่มึงไม่รอดแล้วล่ะจังหวะนี้ มึงเลยกูเลยไม่รักมึงแล้วล่ะจังหวะนี้ลาก่อน ลาก่อนไลอัน
มามา
จากแรกจะกลายเป็นบาเลอันซะแล้ว
ไรอะ
แบนรักบาเลอันจะกระเจอก่อขาทำไมเนี่ยเฮ้ย สัมภเวสีเนี่ยฮะ
นึบ นึบนุบนับ
หนุบหนับซะเหลือเกิน
We inject you with a neuroacid.
เราจิ้มเธอไปแล้วเออตายแล้วล่ะจังหวะนี้
ตายแล้ว
A permanent.
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
กดอยู่
โอ้โห
Exactly what we did with your
ไม่ต้องกดหน้าใช่ไหมเนี่ยกดเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
It's too late.
โอ้กดหน้าเพื่อความเร็ว
ช้าเกินไปแล้วโจดี้
It's too late.
ไอ้ กลับไปตั้งนานเนี่ยเฮ้ย ไอ้เรื่องระปุ่มอะกูไม่สุดกูไม่ห่วงหรอกกูห่วงเรื่องที่มันต้องกดหลบอย่างนี้แหละ ยา ไอ้วินทำเหี้ยอะไร
หนาวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุณหภูมิ เพื่อให้มันเย็นๆขึ้น
จะยิงหัวกูแล้ว แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง โอ้
ถอดน้อยชิ้นลงเรื่อย
โอ้ โอ้ เสื้อผ้ากูไปหมดแล้ว
อ้าวเข็มขัดออก
อย่า
ไม่ถ้าเกิดมันถอดเข็มขัดแล้วมันจะใส่แต่แรกทำไม
เดี๋ยว
นั่นดิเออช่างมัน
มันจะถึงสุดแล้วไงมันก็เลยหลุดออกหมดไง
มันค่อยๆหลุดทีละชิ้น
เออค่อยหลุดจะชิ้นถึงแล้วไงมันต้องใช้แล้วไงพี่
เดี๋ยวตอนนั้นผมผมหายแล้ว
กลับเป็นเด็ก ความทรงจำเก่าๆมันกลับมาเธอเป็นนางแม่มด โอ้โหหลัวเหลือเกิน ดีนะกดผิดได้บ้างไม่เหมือน
นี่ตอนกาแฟอาละวาด
ไม่เหมือนไม่เหมือนอีไบโอหกอะไบโอหกแม่งกดผิดปุ่มเดียวแม่งไปหมดเลยอะบ้าบอชิบหายเลยอันนี้กดผิดได้อะไรเงี้ยแต่ก็กดให้ถูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
I'm sick and tired
ฉันเกลียดเธอ
พอ
You're really gonna get it!
อ่ะ แอล หนึ่งนี่หว่าโอ้โอ้โหหลายปุ่ม
โอ้โห
หลายปุ่มมากเลยเนี่ย กลับเป็นเด็กโอ้ย
โคตรเบบี้มามิโปโกะเลย
โปโกะมากอะ ใจเย็นโนล่า อยากจะเจอเธอ ลูกของฉัน ลูกอ่ะลูกชาย
ก็ยังไม่รู้
มีแฝด
ลูกแฝด
อ๋อแปลว่าไอเดนคือแฝดคนนี้เหรอ สรุปเรื่องทั้งหมดนี่คือเรื่องแฝดใช่ไหม
เออว่ะดังผีดังผีฝรั่ง
หนังผีไทยชัดๆอ่ะไม่ก๊อปเรื่องนี้ไม่ก๊อป
ใจเย็น
เรียบร้อย เราเป็นฝาแฝดกัน
จบ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ